ภารกิจของนายกเศรษฐาครับที่เปิดทำเนียบรัฐบาลต้อนรับนายกรัฐมนตรีของนิวซีแลนด์อย่างเป็นทางการครับมีการหารือข้อตกลงตั้งเป้าหมายเพิ่มมูลค่าทางการค้าระหว่างกันเป็นสามเท่าภายในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด ครับ ที่ทำเนียบรัฐบาลครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ให้การต้อนรับนายคริสโตเฟอร์ ลักซอนนายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์ในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาลครับ โดยทันทีที่มาถึงท่านนายกรัฐมนตรีได้นำนายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์ตรวจแถวกองทหารเกียรติยศผสมบริเวณสนามหญ้าหน้าตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลก่อนที่นายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์จะได้ลงนามในสมุดเยี่ยมและชมของที่ระลึกที่ด้านนอกห้องสีงาช้างแล้วก็มีการหารือข้อราชการกันด้านในห้องสีงาช้างนะฮะ แล้วจากนั้นเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับท่านนายกรัฐมนตรีและท่านนายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์ก็หารือร่วมภาครัฐภาคเอกชนที่ตึกภักดีบดินทร์ทำเนียบรัฐบาลก่อนที่จะเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามความตกลงและแลกเปลี่ยนบันทึกความเข้าใจพร้อมทั้งมีการแถลงข่าวร่วมกันนะฮะที่ตึกสันติไมตรีหลังในจากนั้นร่วมกันเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารกลางวันเพื่อเป็นเกียรติแก่ท่านนายกรัฐมนตรีของนิวซีแลนด์ครับ โดยประเด็นสำคัญภายใต้ร่างถ้อยแถลงร่วมกันระหว่างทั้งสองท่านประเด็นที่หนึ่งก็คือเรื่องของการประกาศเป้าหมายการยกระดับความสัมพันธ์เป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ระหว่างกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ประเด็นถัดมาเป็นการประกาศความคืบหน้าของแผนความร่วมมือกลาโหมระหว่างนิวซีแลนด์ไทยนะฮะ ประเด็นที่สามคือการประกาศเป้าหมายเพิ่มมูลค่าการค้าระหว่างกันเป็นสามเท่าภายในปีพศสองพันห้าร้อยแปดสิบแปด ประเด็นถัดมาคือการส่งเสริมความร่วมมือด้านพลังงานหมุนเวียนเพื่อลดการใช้พลังงานฟอสซิลและรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ประเด็นเร่งรัดการหารือความตกลงด้านความร่วมมือด้านวัฒนธรรม ความร่วมมือด้านการศึกษาและการส่งเสริมการท่องเที่ยวระหว่างกันเพื่อเพิ่มพูนความสัมพันธ์ระดับประชาชน ความร่วมมือในระดับภูมิภาคโดยเฉพาะในกรอบอาเซียนรวมทั้งในลุ่มแม่น้ำโขงผ่านสถาบันความร่วมมือเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจลุ่มน้ำโขงและกรอบยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจอิราวดีเจ้าพระยาแม่น้ำโขงการหารือเกี่ยวกับประเด็นในภูมิภาคและระหว่างประเทศต่างๆอาทิสถานการณ์ในเมียนมาความขัดแย้งยูเครนรัสเซียความขัดแย้งอิสราเอลปาเลสไตน์และข้อพิพาทในทะเลจีนใต้เป็นต้นครับ